เรื่องราวของพระแม่ตรีสตินะคะ เป็นการรวมตัวของสามพระมารดาแห่งจักรวาล ผู้เป็นพระชายาของมหาเทพตรีมูรติ ซึ่งประกอบไปด้วย พระนางปารวตีชายาของพระศิวะมหาเทพ พระนางรัศมีชายาของพระนารายณ์ พระนางสรัสวตีชายาของพระพรหม ชาวฮินดูเชื่อกันว่าพระแม่ตรีสติเปรียบเสมือนร่างเพศหญิงของพระตรีมูรติ แต่หากเป็นลัทธิบูชามหาสติแล้ว เชื่อว่าพระแม่แต่ละองค์ต่างทำหน้าที่เช่นเดียวกับพระสวามีของตนเอง ได้แก่ พระมหาสรัสวตีคือผู้สร้าง พระมหารัศมีคือผู้ปกปักรักษา และพระมหากาลีคือผู้ทำลาย ครั้งหนึ่งอาจารย์กบได้ดูองค์และวาดภาพพระแม่ตรีสติให้กับกัลยาณมิตรท่านหนึ่ง ซึ่งเขารับดูโหราศาสตร์ตรวจดวงอยู่นะคะ ตอนนั้นมันเกิดเป็นสายพยานของพระแม่อุมา สื่อสารมาทางจิตของอาจารย์ว่า ให้เขารับสายพยานจากองค์แม่ และวาดภาพท่านให้เขาบูชา อาจารย์ก็ได้แจ้งไปซึ่งเจ้าตัวก็ตอบรับนะคะ ปรากฏว่าหลังจากรับสายพยานองค์แม่ตรีสติไปแล้ว ก็บังเกิดมหาโชคมหาลาภทั้งการงานการเงินโชคก็เข้ามาแบบไม่ขาดสาย ทั้งนี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับบุญเก่าของแต่ละท่านด้วยแหละค่ะ สร้างกันมาอย่างไรสร้างกับเทพองค์ไหน หรือคำมั่นสัญญาจากอดีตมีบุญผูกพันกับองค์ใด อาจารย์กบทำหน้าที่เป็นสื่อกลางให้เท่านั้นนะคะ จงใช้ชีวิตให้อยู่ในศีลและธรรม หมั่นสร้างบุญบารมีอย่าได้ขาดนะคะทุกท่าน อาจารย์กบนักวาดองค์เปิดสายพยานยินดีที่ได้ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางให้กับทุกท่าน